จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง จ้ามื้อนี้ก็บ่ได้ขึ้นภูนะจ้าน้องใหม่ก็เริ่มเบิดภูแล้ว แล้วก็3:30แล้วจ้ะก็ได้เวลาเกี่ยหมูเนาะ ไอ้คลิปที่แล้วผานกเค้าบ้านเฮาก็สิว่า อาหารหมูเห็นทางอุบลเนาะจ้าเบิ่งใน YouTube เนาะ ทางอุบลนั่นอาหารหมูก็ ไอ้ขึ้นเป็นกระสอบละ400-500จังซี่แหมจ้ะ แต่ว่า เพิ่นว่ากล้วยเพิ่นก็เริ่มเบิดสวนเนาะก็ว่าย้อนตัดให้หมูกินเพิ่นมีหมูประมาณนั่น10กว่าโตนี่ล่ะพี่น้องหมูใหญ่เนาะแล้วก็หมูน้อย50โต ก็ ยากอยู่จ้ะที่ว่าสิหาแนวกินให้หมูเนาะ ไอ้ แต่ว่าเพิ่นก็มีโรงสีเด้อพี่น้องเพิ่นก็ แต่ว่าห้ำเพิ่นก็ยังขาดย้อนว่า มันมีงัวเนาะจ้ะ งัวนำมันน่ะข้างๆบ้านนำในหมู่บ้านนั่นล่ะจ้ะมาขอซื้ออีหยังแหน่ก็คือห้ำก็ขาดตลาดว่าซั่นทางอุบลนะจ้ะทางหมู่บ้านเพิ่นเนาะ ผานกเค้าบ้านเฮาก็เป็น FC เพิ่นละจ้ะก็คอยเบิ่ง ติดตามเพิ่นอยู่ตลอดเนาะจ้ะ เพิ่นก็ว่าจักสิเฮ็ดแนวใดเพิ่นก็ต้มแต่ข้าวเด้อจ้ะซึ่งต้มข้าวมันก็เปลืองแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ผานกเค้าบ้านเฮาก็อยากมี แนะนำว่าให้เอาบ่อนเนาะจ้ะบ่อนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็เศษอาหารในบ้านเฮานี่ล่ะเอาผสมให้เพิ่นแหน่ แต่ว่าบ่อนนี่ถือเป็นปัจจัยหลักใหญ่เลยเด้อจ้ะของผานกเค้าบ้านเฮาที่ว่าซอยลดต้นทุนได้หลายแฮง จังมีในคลิปที่ผานกเค้าเฮ็ดให้เบิ่งที่ผ่านๆมานั่นล่ะจ้ะสามารถย้อนไปเบิ่งได้เนาะว่าผานกเค้าบ้านเฮาเฮ็ดแบบใดอิหยังแบบใดเนาะจ้ะ แต่ปกติแล้วสิใส่ให้หมู2โตนะจ้ะสิใส่อยู่ประมาณ3หรือ4นี่แหละจ้ะแต่ว่าก็อยากมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮาสิลดลงอีกได้บ่หมูเฮาสิอิ่มบ่เนาะจ้ะ เพื่อที่แบบว่าคนที่มีวิกฤตจังซี่นะเรื่องอาหาร เฮาสามารถที่สิลดอิหยังได้แน่ถ้าว่าห้ำอึดจังซี่แหมจ้ะ ปกติผานกเค้าบ้านเฮาก็ใส่อยู่2ถ้วย5บาทเนาะจ้ะ ก็ใส่เป็น4ถ้วย ใส่เป็น4ถ้วย แล้วบัดทีนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิลดให้เหลือ2เนาะจ้ะ ซึ่ง2ถ้วยนี่มันก็ซ้ำ ลดซอยประหยัดไปได้อีกเนาะจ้ะ กะมาเบิ่งว่าผานกเค้าบ้านเฮาสิ ลดลงแล้วก็ประหยัดเพิ่มได้อีกเด้อจ้ะ นี่เนาะ1 2อันนี้ก็สิบ่ฮอดโลเด้อพี่น้องก็ประมาณ5บาทเด้อจ้ะ เป็ดกับไก่ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิใส่อยู่2อันนี้ก็คือใส่4 4ก็คือ5บาทเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็สิใส่อันนึงเนาะ เป็ดกับไก่ก็ได้กินนำกันจ้ะใส่อย่างละ2นั่นล่ะจ้ะ สามารถลดสามารถเพิ่มห้ำได้เด้อจ้ะถ้าว่าห้ำทางใดอึดจังซี่แหมจ้ะ ห้ำขาดตลาดเฮาก็ลดห้ำแต่ถ้าบ่อนเฮาหามาได้หลาย เฮาก็ใส่ บ่อนหลายใส่ห้ำหน่อยจังซี่แหมจ้ะก็สลับกันไปเนาะ อันนี้เป็นถังต้มหน่อไม้เด้อจ้ะอันนี้เป็นถังบ่อนผานกเค้าบ้านเฮาก็สิแยกต่างหากแล้วจ้ะ บ่อนอันนี้เฮาสามารถที่สิต้มได้ประมาณ3มื้อเด้อจ้ะพี่น้องเฮาก็สามารถที่สิให้3มื้อต้มเทื่อนึงเนาะ ก็คือบ่เป็นหยังจ้ะ เป็ดก็สิกินดีเด้อพี่น้องเพราะว่ามันมีความมัน ต้มแบบเปื่อยแล้วนะจ้ะ เป็ดกับไก่ก็สิกินนำกันผานกเค้าบ้านเฮาก็สิใส่3ใส่3ถ้วยเด้อจ้า แต่สังเกตได้ว่ามันสิได้อีกประมาณ2มื้อเด้อ2มื้อเด้อจ้ะ ก็สิคนให้เข้ากัน เป็ดกับไก่เพิ่นก็บ่มักเหลวหลายปานใดเนาะจ้าเฮาก็สิคนให้แข็งๆแหน่เพราะเวลา ที่เพิ่นจิกินมันก็สิกินง่ายเนาะจ้ะถ้าเฮาใส่แล้วก็สิไปนำน้ำบ่อนนี่ก็กับหำนี่ก็เฮ็ดให้ไก่ให้เป็ดอ้วนเด้อจ้ะ อิ่มท้องพร้อมเนาะ แต่ถ้าหาหำบ่ได้อีหลีพี่น้อง ข้าวปลายจั่งซี้ก็ใส่ได้เด้อจ้ะให้เป็ด แล้วก็กับอันน่ะบ่อนเนี่ยจ้ะ ใส่บ่อนเพื่อที่หยังเพื่อที่สิประหยัดต้นทุนเฮา แล้วเพิ่นก็ได้กินอิ่มท้องระบบย่อยเพิ่นก็ดีเนาะจ้ะ หลักๆเลยก็คือประหยัดต้นทุนนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าถ้าต้นทุนสูงมันก็สิเฮ็ดให้คนเลี้ยงแบบว่า ท้อไปเลยเนาะจ้ะ ก็สิอยู่ใต้ๆ คนผสมให้เข้ากันดีจ้ะ ถ้าเป็นหยวกกล้วยผสมกันกับข้าวปลาจั่งซี้ก็ได้เด้อจ้ะ หยวกกล้วยผสมรำจั่งซี้ เฮ็ดหลากหลายไปจั่งซี้ก็ได้จ้ะ แล้วแต่ว่าเราสิได้วัตถุดิบอันใดเนาะจ้ะ หรือว่าเอาหยวกกล้วยผสมกับบอนจั่งซี้ก็ได้จ้ะ แล้วก็ใส่รำจักน้อยๆ พอให้เพิ่นเป็นกลิ่นจั่งซี้แหมจ้ะ นี่ก็คือแล้วแล้วเนาะจ้ะ นี่ก็สิเป็นของหมู ของหมูนี่สามารถเพิ่มน้ำให้มันแหลวๆ ได้เด้อจ้ะ หมูเพิ่นก็สิมักหูบกินน้ำจั่งซี้เนาะจ้ะ โตละถ้วยบ่เกิน2ถ้วยเด้อจ้ะ ถ้าว่ามีหมูหลายโต เราก็สามารถให้แบบนี้ได้เลยเด้อจ้ะ แต่ผานกเค้าบ้านเฮาก็ถือว่าให้หมูหลาย เพราะว่ามีจำนวนน้อยเนาะ ก็คือมีอาหารเหลือเฟือจั่งซี้แหมจ้ะ เฮาก็สามารถให้เพิ่นได้หลาย แต่สำหรับฟาร์มใดที่ว่าเพิ่นนั่นมีต้นทุนสูง แล้วก็รับภาระบ่ไหวจั่งซี้ เฮาก็สามารถลดจำนวนลงได้เด้อจ้ะ โดยที่หมูเฮาก็บ่ได้ว่าบ่อิ่มจั่งซี้แหมจ้ะ อันนี้เฮาก็ใส่น้ำเพิ่มไปเนาะจ้ะ ถ้าตามปกติแล้วอะ หมูก็สิกินอยู่เต็มที่ประมาณ2ถ้วยส่ำนี้ล่ะจ้ะ อันนี้ก็สิได้อยู่ประมาณเกือบสามโตสี่โตพู้นล่ะเด้อจ้ะ จ้า ก็แล้วแล้วจ้า อันนี้เป็นอาหารหมูลดต้นทุนของผานกเค้าบ้านเฮาที่ใช้อยู่ประจำเนาะจ้า นอกจากว่ามื้อใดที่แบบว่าบ่ทันแท้ๆ ก็สิใช้หยวกกล้วยซอยๆ แล้วก็ใส่รำใส่หญ้าหวานเนเปียสลับกันไปจั่งซี้แหมจ้า จ้า ถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงหมูที่แบบว่ากำลังรับภาระต้นทุนอยู่เนาะจ้า บอนต้มก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า